أنا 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 صاحي
Good morning ค่ะทุกคน
على بالي ما في أي
วันนี้เราจะทำเมนู breakfast เป็นแซนด์วิชอะโวคาโดนะคะ
صاحي نايم وانت على بالي.
เราก็ทาอะโวคาโดลงไปที่ขนมปังธัญพืชของเราเลยนะคะ ขนมปังอันนี้อร่อยมากเลยนะคะทุกคน
ما في أحد داري باللي بيننا.
แล้วเราก็ท็อปปิ้งด้วยไข่นะไข่เราเอาไปนึ่งในหม้อซึ้งนะคะ ให้มันเป็นแบบนี้เลยน่ารักมาก
تناديني سيمبا وانتي نالا ما تبي تكفي
เรียบร้อยแล้วอาหารเช้าของเรา หั่นใส่กล่องให้เรียบร้อยเลยนะคะทุกคน
خيالي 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 صاحي نايم وانت على بالي.
หน้าตามันออกมาดูดีมากเลยนะคะ ต่อไปเราจะไปทำน้ำปั่นนะคะ ที่มีส่วนประกอบก็คือผักสลัดกล้วยมะเขือเทศ แล้วก็มะม่วงแล้วก็แอปเปิ้ล1ชิ้นค่ะ เพิ่มโปรตีนเข้าไป1สกู๊ปค่ะ ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาน้องไปปั่นเลยค่ะ ปั่นให้เข้ากันนะคะ วันนี้คือเยอะมากเลยอะน้ำเต็มเครื่องปั่นเลย เสร็จแล้วเราก็มาเทลงแก้วนะคะ ให้เรียบร้อย แก้วเราได้มาจากสตาร์บัคนั่นเอง เรายังไม่ได้ทิ้งนะคะ เรายังใช้อยู่ แต่ใกล้เวลาจะต้องทิ้งแล้วล่ะ แล้วเราก็จะ add น้องด้วยนมแอลมอนด์นะคะ นมแอลมอนด์รสช็อกโกแลตค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ ให้มันเพิ่มรสชาติของน้ำผักของเราให้มันอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ รสชาตินั้นอย่าพูดถึงน้ำผักที่เหลือที่เราปั่นนะคะ เราก็เอามาทำเป็น breakfast ได้นะคะ ผสมกับเม็ดเจียเล็กน้อยนะคะแล้วเอาไปแช่ช่อง freeze ค่ะ perfect เรียบร้อยแล้วอาหารเช้า ส่วนอันนี้เป็นขนมนะคะ แล้วก็จะเป็นมื้อเที่ยงของเราด้วยต้มจับฉ่าย ถึงเวลาเล่นแบดกันแล้วค่ะทุกคน วันนี้เราจะออกกำลังกายโดยการเล่นแบดนะคะ 1 ชั่วโมงนะคะ จะเผาผลาญได้ประมาณ 400 แคลอรี่นะคะ ประมาณนี้ การเล่นแบดนะคะ ก็เป็นการ cardio อย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็ช่วยให้เราอะ ลดสัดส่วนไขมันด้วยนะ ถ้าเราแบบออกวิ่งอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ